NASA เตรียมยุติการใช้สถานีอวกาศหรือ ISS ในปี 2030 แล้วให้เอกชนพัฒนาสถานีกันเอง PayPal ยังคงให้บริการอยู่ในไทยจนถึงสิ้นปีนี้ Windows 11 เริ่มลงแอป Android บางแอปได้แล้ว เริ่มต้นที่สหรัฐอเมริกา Opera เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่รองรับการเข้าถึงเว็บไซต์ผ่านอิโมจิ กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการโลก IT หลังจากที่ช่วงที่ 1 เนี่ยเราก็มีข่าวเกี่ยวกับรัสเซียยูเครนไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเครียดกันมากเกินไป ในช่วงนี้เราไปดูการเปิดตัวใหม่ๆกันบ้าง